เอาละครับ ก่อนที่จะเข้าไปในคลิปนะ เราจะมาสอนการตั้งค่าก่อนนะครับ ว่ามันตั้งค่ายังไงนะ โอเค อันดับแรกไปที่ render นะตรงนี้นะ render นะครับ ไป อันนี้ก็คือการ render ภาพนะครับ เราก็แต่ใช้อะไรนะ แต่ผมใช้เป็นอันหนึ่งนะครับ อ่ะ คืออันแรกเลยนะครับผม โอเค ต่อไปมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้มีการจัดสรรหน่วยความจำหรือแรมนั่นเองนะครับ เราจะให้แรม เราเป็นการควบคุมแรมให้กับ Minecraft นะว่าเราจะให้ Minecraft เนี่ยใช้แรมเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ตามใจเลยนะครับผม ผมตัดที่ 4,200 นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เหมือนกัน ถึงจะพอดี แต่ผมก็ปรับประมาณนี้นั่นเองนะครับ โอเค อันนี้คือความละเอียด เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยดูตรงเนี้ย เห็นไหมความเบลอความอะไร ความคมชัดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยิ่งปรับนี้ก็จะยิ่งเบลอนะ ภาพก็จะเบลอๆนะครับ คือมันไม่คมชัดนั่นเอง เอาประมาณ 90 89 เนี่ย อันนี้คือ scaling นะครับ ขนาดของปุ่ม อันนี้คือการปรับเปลี่ยนเมาส์ ความเร็วเมาส์ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม อ้าว ซึ่งตอนนี้จะเป็นการสอนลง Resource Pack นะครับผม โอเคนะ อันดับแรกนะครับโหลดเข้ามาที่แอปตรงนี้นะครับผม เข้าไปที่ Setting นะครับ File List นะ แล้วก็ Show Hidden File นะครับ หรือแสดงไฟล์ที่ซ่อนนั่นเองนะครับผม โอเคนะ อันดับแรกให้เข้าไปที่ดาวน์โหลดก่อนนะครับ ตรงดาวน์โหลดเนี่ย ให้เข้าไปที่ shader ที่เราโหลดมานะครับ ก็คือ shader นี้เนาะ โอเค ให้มันเป็นไฟล์ zip เลยนะครับ ไม่ต้องแตกไฟล์แล้วถ้าเป็น Resource Pack นะครับ อันนี้คือ Resource Pack นะครับ ไม่ใช่ shader โอเค ไปที่ Copy นะครับผม โอเค เรากดกลับมานะ ไปที่ Android นะครับ โอเคนะ การที่จะเข้าไปในไฟล์ของpojav launcher เนี่ย มันอยู่ใน Android นะ ผมหา Android ก่อนแป๊บนึง Android นะครับผม Data แล้วก็เลื่อนหาไฟล์นะครับ น่าจะอยู่ล่างๆนะ นี่ ตรงนี้นะครับ โอเค เข้าไป ไปที่ไฟล์ .minecraft นะครับ แล้วก็ resource pack แล้วก็กดวางนะครับ แค่นี้นะครับผม แล้วเข้าไปในเกมนะครับ อ้าว โอเคนะ ตอนนี้ก็อยู่กันในเกมแล้วนะครับผม โอเคนะ ซึ่ง shader เริ่มต้นมันเนี่ย อยู่ที่ 16 นะครับ มันน่าจะเป็น 16 นะ 16 คูณ 16 นะครับ shader เริ่มต้นมานะ โอเคนะ ตอนนี้เราก็ได้ลงไฟล์แล้วใช่ไหมครับ มาต่อไปเราจะสอนติดตั้งกันครับ เข้าไปที่ เปิดเมาส์เราจะได้เห็นเนาะ คีย์ไปที่ Option นะครับ แล้วก็ Resource Pack ตรงนี้นะ เราจะเจอแล้วครับ อันนี้คือ mod ที่ผมเอามานะ โอเค ก็จำชื่อแล้วก็ไปค้นหาเอานะครับผม โอเคนะ โอเค เราใส่แล้ว ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไงนะครับ เราจะลองใส่ดูนะ โอเค ใส่ละ กดดันไปนะครับผม โอเค อันนี้คือกดเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปเราก็รอนะครับ รออย่างเดียวเลย มันน่าจะรอนานนิดนึงนะ มันน่าจะทำการแบบประมวลผลอยู่นะครับ โอเค อันนี้คือกดแล้วนะ กดแล้ว แต่รอนะครับ รอไป อันนี้ลงเสร็จแล้วนะครับผม มันก็จะเปลี่ยน UI ต่างๆเนาะ โอเค เห็นไหม มันเปลี่ยนด้วยไหมเนี่ย นี่เห็นไหมพื้นก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แต่มันค่อนข้างที่จะมีหญ้าเนาะ แล้วก็ต้นไม้นะครับ โอเค ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร อ้าว ก็ขอสวัสดีกันด้วย ตอนนี้อยู่เกม Minecraft Pixelmon นะครับผม โอเคนะ เมื่อกี้เหมือนมีแจ้งเตือนว่ามีซาเชียนเกิดนะครับ
Ladybug.
แถวนี้นะ เป็นไบโอมฟอเรสต์นะครับ ใช่ไหม เออ ไบโอมฟอเรสต์ อยู่ข้างล่างนี้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่มั่นใจนะครับ หาก่อน ซาเชียนอยู่แถวไหนอะ โอ้ ไม่เป็นไร ไม่ต้องหาก็ได้ น่าจะจับไม่ได้นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นไบโอม เป็นภูเขาสูงๆ มีต้นไม้ด้วยนะ น่าจะมีตัวดีๆเกิดนะครับ โอเค อันนี้ตัวนก มีนกเกิดตรงนี้ด้วย ปุ๊บ โอเคมา ขยับขึ้นมา ปุ๊บปุ๊บ เมทาพอด เฮ้ย โอ้ ใกล้กับป่าน้ำนะครับตรงนี้ Overgrowth Cave โอเค เดินมา ตรงนี้เป็นน้ำเหรอ Beyond ไบโอมอะไรก็ไม่รู้นะตรงนี้ ถ้ามีเบ็ดตกปลาน่าจะจับเก้โคงะนะครับ แต่ไม่มีไง ท็อกซิก ท็อกเซลดิ โทเซล เฮ้ย 24เหรอ ไฟฟ้าไป ตัวนี้น่าจะเป็นตัวไฟฟ้านะ โอเค เราต้องจับมาซะแล้วนะครับ ดิชชาร์จไป เอ้า เรียบร้อย วิวชาร์จ ช็อคเวฟแล้วกันนะครับ โอเค แถวนี้มันมีตัวอะไรเกิดไหมเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ โดดมา ไบโอมบียอนนะครับผม จะมีอะไรเกิดบ้างเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ เราต้องมาหาเอานะครับ แถวนี้มันจะมีตัวอะไรเกิดไหมนะ อันนี้ก็ไม่มั่นใจ วูปเปอร์ น่าจะเป็นไฟฟ้านะครับ แต่ได้ตัวโทเซลเมื่อกี้นะ เท่เหมือนกันนะครับ เป็นพิษไฟฟ้านะ หรือเปล่า น่าใช่ เหมือนเคยเห็นอยู่นะครับ เป็นการเอาไฟฟ้ากับพิษมารวมกันนั่นเอง ก็แบบใช้ตัวได้ง่ายขึ้นนะครับ เป็นธาตุผสมแล้ว โอเค ตัวเดิมเลย โปเกมอนเกิดเยอะอยู่นะ แต่เราไม่เห็นเลย เกิดบนต้นไม้หรือเปล่า เป็ด มีเป็ดด้วย เป็ดนี้ไม่รู้ทำอะไรได้นะครับผม โอเค เดินเข้าไปฝั่งนี้แล้วกันนะ ข้างหน้าเราเป็นไบโอมหิมะนะครับ หิมะงั้นเหรอ โอเค เราก็ขี่นกขึ้นไปเลยแล้วกันนะครับ ไป นกขึ้นมา เดี๋ยวไปฝั่งนี้ก็ได้นะครับ เอ้ย ตรงนี้มีที่ให้ไหมเนี่ย อ๋อ เดี๋ยว เจอนกกลางอากาศเลย โค้ดคอมแบท ได้ไหม ได้นะครับ ได้อะไร ทุนก้าเบอร์รี่ แล้วก็ขนนกนะครับ โอ้โห เนี่ย กลางอากาศก็แบบเนี้ย เสี่ยงตายนะครับเนี่ย อ๋อ นกชั้น โอเค ออกมา ไป บิน บินต่อ อ๋อ เดี๋ยวนะ บินไม่ขึ้น นกบินไม่ขึ้นละ นกหนัก โอเค ฝั่งนี้ก็มีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้เป็นไบโอมอะไรเนี่ย อันนี้เหมือนไบโอมที่มันเรามาครั้งก่อนหรือเปล่า โอ้ ทำไมตกอะนก บินแปลกๆนะครับ น่าจะอะไรก็ไม่รู้ โอเค ตรงนี้ก็มีโปเกบอลด้วย จริง มันคืออะไร คือ X อ๋อ ที่แบบเพิ่มพลังโจมตีนั่นหรือเปล่า อันนี้หอคอยอะไรอะ ไม่รู้นะ ต้องไปดูนะครับ โอเค เรามีนกนะ เราก็บินขึ้นไปเลย เฮ้ย หมีเกิด อ๋อ บินสินก บิน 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 โอเค มีพี่หมีเกิดด้วยนะครับผม โอเค เราก็สำรวจจากบนลงล่างนะครับ อ๋อ โอเค ลงมา ปุ๊บ มีกล่องด้วยนะตรงนี้ knockback แล้วก็ black glasses แว่นตาดำ แล้วก็มี wooden sword นะครับ เอามาทำไม wooden sword บล็อกก็ไม่มีอะไร อันนี้ก็ dark gem มีแค่นี้หรือเปล่า เราเดินลงข้างนะครับว่ามีอีกไหม ไม่น่ามีนะ ของน่าจะมีแค่ข้างบนนะครับของ โอ้จริงๆด้วยโอเค ลาติออสเกิด โอเคเดี๋ยวขุดไปข้างนอกนะครับผม โอเคหาพี่หมีนะครับ ข้างล่างมีหมีนะเป็นหมีน้ำแข็งนะครับ ว่าไปแล้วเราก็ยังไม่มีโปเกมอนธาตุน้ำแข็งเลยนะครับเนี่ย โอเคเป็นเรื่องดีที่เราจะจับพี่หมีนะครับตัวใหญ่ด้วยนะ เวลเท่าไหร่เนี่ย เลเวล38เหรอเร็ว30อ่ะ38นะครับ เรามีบอลอะไรบ้าง เราลองเอามาดูก่อนนะครับผม นี่คืออะไรเนี่ยเต็มตัวไปหมดเลย แต่มันใหญ่มากนะครับ ไป ไป อ่ะเข้าไหม ดูซิจะเข้าเปล่า ไม่น่าเข้านะ เอา เข้าเฉยเลย โอเค อ๋อนี่ไงตัวเราจับมาได้ครั้งก่อนนะครับ ไอ้ท่าอะไรอ่ะไม่รู้อ่ะ move คือท่าอ๋อคือท่าธรรมดานะครับ เป็นโปเกมอนท่า normal นั่นเอง ไอ้ท่าอะไร เดี๋ยวเราดูก่อน move ปุ๊บอ๋อเป็นธาตุ หินหรือธาตุดิน น่าจะธาตุหินนะครับ ธาตุดินหรือเปล่าน่าจะดินนี่ไงมีล็อกนะครับ ธาตุดินก็เฟี้ยวอยู่นะ อันนี้ธาตุพิษนะเราเอามาไว้ก่อนแล้วกัน เอาธาตุน้ำแข็งตรงนี้นะ แล้วก็เอาธาตุดินไว้ตรงนี้ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอาเดี๋ยว pickaxe เราเอาไหนอัน3ลองกดคลิกซ้ายสิ โอเคหลงหลงลืมลืม เอานี่หมีนะครับเป็นหมีร่างแรก เอา วานิลาย อันนี้ก็เป็นโปเกมอนไอติมนะครับ ว้าว แล้วก็ได้อะไรมาเนี่ยได้น้ำแข็งก็สโนว์บอล เดี๋ยวก่อนนะ เราจะมาปั๊มเวล ไอตัวม้าแล้วกันนะครับ ได้ม้ามาเนาะ แถวนี้ก็ธาตุน้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งกับดิน ไม่รู้เหมือนกันนะครับไปลองดู Rock Smash เป็นไง เข้าไหม ป้องกันตัวเองอ่ะ double click ปุ๊บ โอ้ลดอยู่นะครับผม Strength เป็นท่าเวทเหรอ ไป มันคือการ buff ตัวเองหรือเปล่า ไม่รู้นะ double click physics เออมัน อ๋อ stat เอ๊ะ ไม่รู้อะ โอเค น่าจะได้อยู่นะครับผม โอเค Earthquake อุ้ย อันนี้คือท่าแผ่นดินไหวนะครับ อ่ะ Iron Defense นี่ออกเลยแล้วกันนะครับ โอเค โอ้ นี่ก็จะมืดแล้วนะ โอเคผมมืดแล้วก็นอนนะครับผม อย่าไปรอช้า โอเค อันนี้ก็เช้าละ ปึ๊บ เอ้า เมื่อกี้มันมีบอสเกิดนะครับ โอเค ไม่เราลองบินไปที่อื่นดูก็ได้นะ อ๋อ ปึ๊บ มา ไปกัน ตอนนี้ก็บินมาเจอกับเทรนเนอร์นะครับ ลีเจียน อะไรเกิด มันคือตัวอะไรอ่ะ อันนี้ไม่รู้นะ เห็นไหมเนี่ย ตอนนี้มีโปเกบอลด้วยนะครับ เอาหยิบมาก่อน ทิ้งได้เบอร์รี่ มีตัวอะไรเกิดก็ไม่รู้นะ มันเป็นเทพนะครับ ตัวแรแหละมั้ง ไม่รู้ แต่เรามาเก็บเวลกันก่อนดีกว่านะ ซีอันน่าจะเวลตันนะ ผมปรับไว้ที่100นะครับ เดี๋ยวต้องไปปรับเพิ่มอีกนะ เหมือนเพดานมันต่ำเกินไปนะครับ โอเค เรามาเจอกับตัวอะไรเนี่ย double click ไป เป็นไงบ้าง double click อ๋อ เข้าอยู่นะครับ เฮ้ย โอเค เตะ2ครั้ง อ่ะ Earthquake แล้วกันนะครับ อ่ะ เรียบร้อย อุ้ย ไม่ตาย Rock Smash แล้วกัน อันนี้เป็นธาตุหินเหมือนกันหรือเปล่า โอเค เรียบร้อยนะครับผม Mega Kick อ่ะ แทน Strength ไปแล้วกันนะครับ แล้วก็ Super Power เหมือนท่ามันจะแรงมากเลยนะเนี่ย อ่ะ Double Kick เหรอ เออ Super Power ดี เออ Rock Smash อ่ะ แทน Rock Smash แล้วกันนะครับผม ไป Super Power Legion เกิดอีกแล้วนะ มันคือตัวอะไร จระเข้เล็กมากนะครับ หุ่นแจ๋วแหวว ไป จูไนเปอร์ มา Razor Leaf คนเราช้ามากเลยเนี่ย เราช้ากว่าอีกเหรอ โอเค เรียบร้อยนะครับผม โอเค อ้าว จบแล้ว ได้เงินมาเท่าไหร่เนี่ย 2,700 นะครับผม เอาไปซื้อโปเกบอลนั่นเองนะ เฮ้ย ตอนนี้มีที่ raid บอสนะครับ เดี๋ยวขอเดินวนตรงนี้ก่อนนะว่า อะไรมันเกิด อะไรมันเกิด อันนี้ก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวขอบินวนดูนะ แถวนี้มันมีอะไรเกิดหรือเปล่า มันเกิดที่ biome นี้นะ Cold Desert นะครับ มันคือ region แต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะ อยู่ข้างล่างหรือเปล่า โอเค เราบินดูข้างล่างนะครับ region เหรอ มันคืออะไรอ่ะ โอ้ พระเจ้า พระเจ้า ติด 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 ไม่รู้นะ เพราะเรายังไม่เห็นไง โอเค เราไปดูบอสกันครับ บอสมันคือตัวอะไรนะ ไง เกิดอีกแล้ว เกิดเยอะมากเลย เป็นหินเหล็ก หินเหล็กอะไรล่ะ ใบไม้กับเหล็กนะครับ มันแพ้อะไรอะ แพ้ไฟเหรอ ไม่รู้นะครับ เราเอาตัวนี้แหละ ซีเรียสไปเลยนะครับ ว้าว ตัวใหญ่ด้วย ไป close combat ไปเลยนะครับ โอเค โอ้โห ก็เข้าแรงอย่างนี้เนี่ย โอเค โอเค ไปตีเพื่อน ตีเพื่อน ปุ๊บ เป็นไง เอ้า เพื่อนตายนะครับผม เอา Night Slash ไป เข้าไหม โอ้ ไม่ค่อยเข้านะครับผม เอาแย่ละ ไปพ่นไฟใส่มันไปเพื่อน จะได้ไหมเนี่ย เอา อย่าเพิ่งตายดิ ไป close combat ต้อง Moonblast หรือเปล่า อันนี้ไม่มั่นใจนะครับ โอเค ถือว่าเข้าแรงอยู่นะ โอเค ไม่รู้ว่าบอสมันจะรีบไปหรือเปล่านะครับ อ้าว เรียบร้อย รีบไปจริงด้วย ไม่ทันขาดคำเลย ไปซะละ โอเค สรุปคือเซรั่เราก็ตายนะครับผม โอเคว่าเรามีเทรนเนอร์แถวนี้ปะ เทรนเนอร์เมื่อกี้ไง อยู่ไหนเทรนเนอร์ เอ้า ปึ๊บ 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 โอเค เทรนเนอร์ เอ้า เทรนเนอร์หายไปไหนเนี่ย โอเคครับ เราก็มา raid บอสตัวนี้ต่อนะ มันคือตัวอะไรเนี่ย อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน เป็นน้ำแข็งแล้วก็บินนะครับ เอาจูไนเปอร์กันตานี้ มีอะไรบ้างเนี่ย มีธาตุน้ำ มีแต่โปเกมอนธาตุน้ำนะครับ มันคือตัวอะไรอ่ะ เราซูมไม่ได้นะครับเนี่ย เลเซอร์ลีไป เพื่อนใช้อะไรอ่ะอ๋อตีเข้าอยู่นะเนี่ย เรียบร้อยคอยคิง ลาติออสเกิดอีกแล้วนะครับผม ไปรีเบท โอ้ยปลามันตัวใหญ่ละ เป็นไงเข้าไหมเรียบร้อยนะครับผม อัพเวลด้วย โอ้เป็นตัวแพนกวินนะครับแล้วก็มีบิสาดนะครับ ได้บิสาดมาด้วยแล้วก็มีสตาร์ไพเอาไว้ขายนะครับพวกนี้ ไปได้เวลาจับแล้วไปเลยได้ปะ โอ้เรียบร้อย เรียบร้อยแตกพ่าย ดิชาร์จไป โอเค อ่ะคือตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าไอ้ลีเจียนนี่มันคือตัวอะไรนะ วิวชาร์จ โอเค โอ้ยสายฟ้า สายฟ้ามันเข้าน้ำแข็งหรือว่าน้ำแข็งมันเวลน้อยเนี่ย โอเคอันนี้ก็ เป็นเทรนเนอร์อีกแล้วนะครับ เราเหลือตัวอะไรบ้างเนี่ย อ่ะจูเนเปอร์นะครับผมไป ซูแบทนะครับไอตัวนี้มันมีพิษด้วยนะระวังด้วย โอเคติดพิษแน่เรา ไปรีเบท พุ่งเข้าไปเอ้าจบแล้วเหรอ อ๋อไม่ใช่ และผาด โอเค ไอจระเข้ เรียบร้อยเอ้า